คืนติดโคตรเทพสามคืนติดเลยวะรู้สึกว่าคืนที่สามนี่เจ๊งไปรอบหนึ่งนี่หว่า อือหือมาถึงเป็ดไปเลยอยู่นี่ครับ อุ้ย นี่โผล่มาแต่วันเลยอุ้ยพี่ตายก็ไปแล้วพี่ตายอยู่นี่พี่เป็ดล่ะครับ พี่เป็ดหายครับ ผู้ชมครับ เรื่องจริงครับยิ่งกว่าละคร พี่เป็ดออยู่นี่ เฮ้ย ทำไมมันทำไมม่านมันทำไมไพเรตหายไปเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ด้วยใครจะไปปิดทันแล้วครับ ไหนมาอีกทีดิอ่าพี่เป็ดชมวิวครับพี่ต่ายออกมาไวจังอืมพี่เป็ดใส่หัวอยู่ข้างๆเฮ้ย เฮ้ยพี่เป็ดโอ้โหขอบคุณครับยืนสนิ่งใช่ ยังไม่ไปอีกเหรอ ไปแล้วไปแล้วเปิดให้แล้วดูดิครับเพิ่งตีหนึ่งแต่ว่าแบตเสียไปหกเหลือหกสิบเก้าเลยฮะ เฮ้ย พี่ตาย พี่ตายโอ้ย
ตึดึนตึดึนตึ๊ดตึ๊ด